สวัสดีครับนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องไอ้หนุ่มนอนนาครับพี่น้องก็สวัสดียามเช้าครับ ก็ทุกเช้านะครับ ก็จะเตรียมดินปลูกนะครับ ไปส่งลูกค้านะครับ วันนี้ผมก็มีส่งที่บุรีรัมย์นะครับอำเภอประโคนชัยนะครับ ถ้า เอฟ ซี คนไหนอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็แวะไปได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไปซื้อกับลูกค้าได้นะครับ ลูกค้าผมก็จะอยู่ นะครับ ร้านก็จะตั้งอยู่เส้นในที่ออกจากไอ้บุรีรัมย์พี่น้อง บุรีรัมย์จะมุ่งหน้าที่จะไปประโคนชัยนะครับ ก่อนถึงสามแยก ข้างๆก่อนจะถึงโรงเรียนอ่า ประโคนชัยประโคนชัยวิทยาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเยื้องๆกับร้านนุสลาพี่น้องที่ขายเสื้อผ้านักเรียนนะครับ ก็เยื้องๆกันนะครับ ติดติดกับคลินิกหมอ มันจะมีบ้านเป็นคฤหาสน์และมีคลินิกหมอนะครับ ก็นั่นแหละครับ ลูกค้าประจำที่ผมไปส่งนะครับ ถ้ามี เอฟ ซี ท่านใดที่ว่าอยากที่ล่องใส่ดินปลูกนุ่มนอนนาของบุรีรัมย์ก็ไปหันได้พี่น้องนะครับ นี่แหละ ก็ทำอยู่ที่ร้อยเอ็ดนี่แหละไปส่งที่ประโคนชัยนะครับ ก็ มื้อนี้พี่น้องก็จะมาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมาพูดคุยมาเล่านะครับ ในระหว่างที่ผมซีนถุงไปนะครับ ผมก็จะเล่าให้กับ เอฟ ซี ฟังนะครับอ่าว่า วันนี้ก็จะมาในหัวข้อนะครับ พี่น้องไอ้ความเจริญนี่แหละความเจริญที่ว่าที่เราเห็นกันอยู่นี่นะครับ ที่เห็นความเจริญกันอยู่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อ เกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดพี่น้อง ความเจริญในทางด้านเทคโนโลยีนะครับ ที่ทุกคนมันตื่นตาตื่นใจ จะซื้ออะไรก็กดในโทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่ม เราสามารถสั่งได้เบิดพี่น้องนะครับ คือมันก็มีข้อดีนะครับ ข้อดีที่ว่าก็คือมันสะดวกสบายพี่น้องอ่าไม่ต้องไปเดินห้างให้ตากแดด อ่าไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องเดินห้างให้เสียเวลา ไม่ต้องไปตลาดนัดให้ตากแดดโอ้ยเว้าผิดนะครับ ก็ มันก็สะดวกสบายจริงนะครับ จะกินข้าวกินอาหารเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยต้องไม่ทำเองก็ต้องเดินไปซื้อที่ร้านใน ตามสั่งนะนะครับ แต่ทุกวันนี้เป็นไงพี่น้องเขาก็มี อ่า Delivery นะครับ ส่งถึงที่นะครับ นี่แหละ คือมันทำให้อะไรก็สบายไปหมดพี่น้องโลกมันแคบลงอย่างที่เขาว่าแหละเทคโนโลยีเข้ามาโลกมันก็แคบลง นะครับ ก็ มันข้อดีก็อย่างที่ผมเล่าไปพี่น้องว่ามันสะดวกสบายมันง่ายนะครับ ประหยัดเวลานะครับ แต่ว่าข้อเสียนะพี่น้องข้อเสียนี่แหละนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับพี่น้องข้อเสียหลักๆเลยนะครับ มันทำให้เราขี้เกียจนะครับ คือคนน่ะเคยสบายเนี่ย แล้วจะไปลำบากไปทำอาหาร ไปเดินตลาดนัดนี่ไปตากแดดนี่ยิ่งแดดทุกวันนี้มันร้อนพี่น้อง มันยิ่งทำให้เราขี้เกียจนะครับ คนเราขี้เกียจเนี่ยมันก็จะไม่มีความกระปรี้กระเปร่าพี่น้องร่างกายก็สิ ร่างกายก็สิแบบบ่กระตุ้นบ่ตอบสนองนะครับ เหมือนกับเฉื่อยๆเอื่อยๆชาๆไปนะครับ และอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง มันจะทำให้เราน่ะพี่น้อง ขาดทักษะในชีวิต ขาดทักษะในชีวิตอะไรล่ะ คือเราจะไม่คิดอะไรเลยพี่น้อง เราก็จะหาเงิน หาเงินก็เพื่อมาซื้อของกินเขานะครับ มันจะอยู่วนลูปอยู่แค่นั้นนะครับ พี่น้องก็ตื่นเช้ามาก็ทำงานนะครับ ทำงานได้แล้วก็ได้เงินมาแล้วก็ซื้อกิน มันก็จะอยู่อย่างสี่พี่น้องนะครับ และอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง มันจะขาดทักษะในการอย่างยิ่งยิ่งทำอาหารจั่งซี้แม่นบ่ เราเคยโตในการ <coughs> ในการซื้อ เราก็สิซื้ออยู่จั่งซั้นล่ะครับ แล้วเราสิบ่มีทักษะบ่มีความสามารถในการเฮ็ดอาหารได้เลยเดะนะครับ เมื่อก่อนนี่นะครับ จะกินอะไรนี่ก็ต้องทำเองปรุงเองใช่ไหมครับ ทุกวันนี้นะครับ มีแต่ซื้อแต่ซื้อนะครับ อ่า พ่อแม่ก็จะรีบไปทำงานก็จะซื้อให้ลูกกินนะครับ ยิ่งเด็กๆทุกวันนี้ยิ่งน่าเป็นห่วงพี่น้อง พ่อแม่นี่คือมัวแต่ทำงานนะครับ ไม่ค่อยได้พาลูกทำกับข้าว ไม่ค่อยได้พาลูกประกอบกิจกรรมในครอบครัวจั่งซี้พี่น้อง ลูกก็จะมีแต่หน้าที่ก็คือเล่นเกมนอนอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า มัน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 จะทำให้เด็กนี่ ไม่มีการพัฒนานะครับ อันนี้ผมก็พูดในมุมมองที่ว่าผมก็มองโลกเบิ่งอะเนาะ มันก็จะน่าจะเป็นลักษณะนี้แหละนะครับ ผมก็ว่าเนาะนะครับ อาหารนะครับ เคยทำกินเองนะครับ เมื่อก่อนเรานี่ก็คือปหนึ่งปสองนี่นะครับ รุ่นเราๆเนี่ยทำกับข้าวเป็นหมดแล้วพี่น้อง อย่างที่ไล่ที่สุดก็คือต้มไข่นึ่งข้าวนะครับ คนอีสานเรานึ่งข้าวเป็นแล้วนะครับปหนึ่งปสองนี่นะครับ แต่สมัยนี้พี่น้องสังเกตดูง่ายๆเลย <coughs> เด็กนะครับ ขนาดมห้ามหกนี่นึ่งข้าวบ่เป็นพี่น้อง เชื่อผมบ่ซักผ้านี่ยังไม่เป็นเลย อย่าไปถามถึงเรื่องรีดผ้านะครับ นี่แหละมันทำให้เราเนี่ยขาดทักษะในชีวิตไปนะครับ แล้วก็เด็กนี่ก็คือจะฝึกอย่างเดียวก็คือฝึกขอเงินพ่อแม่นะครับ ฝึกขอเงินพ่อแม่ อ่า เติมเน็ต เติมเกม ซื้อกิน ก็จะอยู่แค่นั้นนะครับ ถ้า เอ่อ บางคนเนี่ย เด็กบางคนนี่สนใจทำงานหน่อยเขาก็จะ เขาก็จะอันนี้ของเขาไปอยู่นะครับ ก็คือหาอาชีพของเขาไปนะครับ แต่ส่วนมากนะครับ ผมก็จะเห็นเด็กอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ที่อย่างว่าแหละนะครับ เทคโนโลยีเข้ามาบางคนสิตื่นตาตื่นใจ แต่สำหรับผมนี่ผมมองว่ามันสิเป็นอันตรายนะครับ อันตรายมากเลยนะครับ ยิ่งนะครับ พวกเจ้าสัวที่เฮ็ดธุรกิจนะครับ เขาก็จะปลูกฝังให้เราอย่างนี้แหละพี่น้อง ให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอะออกแบบแอปพลิเคชันต่างๆมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ทันสมัย แต่เขาก็ไม่ได้บอกหรอกครับพี่น้องว่าข้อเสียของเทคโนโลยีน่ะมันมีอะไรบ้างนะครับ อ่า มันสิเฮ็ดให้เราขี้เกียจขึ้นล่ะนะครับ สังเกตดูได้นะครับ ตามที่ผมพูดนี่แหละนะครับ เด็กทุกวันนี้โอ๊ย พี่น้องเอ้ย ของเรานี่ อย่างนึ่งข้าวเป็นแม่นบ่ในสมัยนี้นี่อย่าไปฝันพี่น้องเออ มีหน้าที่ขี่มอไซค์แล้วก็ขอเงิน นะครับ เหมือนเพลงไอ้ลูกเทวดาเลยนะครับ อ่านะครับ แล้วก็สังเกตอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง เรื่องถนนเนี่ย ถนนหนทางบ้านเราทุกวันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสี่เลนสี่เลนหมดแล้วดิ นะครับ แต่นะครับสี่เลนนี่มันก็อย่างว่าพี่น้อง มันก็ไปไหนมาไหนถนนมันก็ดีขับรถสะดวกสบาย ขับเร็วปูดปาดถึงที่ ถึงใจ ไวกว่าเสียงนะครับ แต่สำหรับคนที่ขายของพี่น้องริมถนนเนี่ย ไก่ย่างส้มตำร้านโรงร้านลาบบ้านเฮาเนี่ย นะครับ บางคนอาจจะมองว่า โอ้ดีเนาะถนนสี่เลนที่ขายของดีนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าถนนสี่เลนมาเมื่อไหร่นี่ร้านพวกกับข้าวนี่จะชิบหายก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามันมันบ่ได้จอดง่ายๆเด้พี่น้องมันไม่เหมือนเลนสวนใช่ไหมถ้าเห็นเลนสวนปุ๊บเราข้ามฝั่งไปซื้อได้เลย แต่ทุกวันนี้เนี่ยพี่น้องจะข้ามไปซื้อนี่ต้องไปวกวกรถวนรถแม่นบ่บางทีนี่ สองสาม กิโลอ่ะ สองสาม กิโลไปวนรถกลับมากลายเป็นหกกิโลห้ากิโลห้ากิโลหกกิโลแล้วนะครับ มันทำให้เราเสียเวลาในการเดินทางเป็นชั่วโมงนะครับร่วมแบบเวลาสิกินข้าวแล้วก็ กว่าจะไปกลับรถวนไปอีกนะครับ นี่แหละนะครับ มันมีข้อดีข้อเสียนะครับ ความเจริญความสบายมานะครับ มันไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อดีนะครับ ให้ให้พิจารณาดูว่านี่แหละครับ ข้อเสียก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับ ทักษะในชีวิตทุกคนนี่จะขาดไปเลยนะครับ ก็จะมีแต่ความขี้เกียจนะครับเขาก็จะปลูกฝังให้เราอยู่อย่างนี้แหละพี่น้อง โลกต่อไปนี่ยิ่งเทคโนโลยีเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ คนเรายิ่งจะอ่อนแอนะครับ เราจะไม่ได้ฝึกทำอะไรเลย เรามัวแต่พึ่งเทคโนโลยีเขานะครับ คนที่เขาเก่งเขาก็จะเอาเทคโนโลยีป้อนให้เรานะครับ ให้เรา ดูแบบสะดวกสบายขึ้นแต่ที่จริงไม่เลยนะครับ เราเน่ะเป็นทาส เป็นทาสเขาพี่น้องนะครับ เป็นทาสของ พวกนายทุนคนคิดค้นนี่แหละนะครับ ให้เราขี้เกียจไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราเนี่ยไม่สามารถที่จะปรุงอาหารเองได้นะครับ หรือแม้แต่ผักหรือแม้แต่อะไรก็ตามแต่พี่น้องนะครับเขาก็จะ ปลูกฝังให้เราเนี่ยมีแต่ซื้อแต่ซื้อนะครับ แล้วก็เราก็จะมีหน้าที่แค่หาเงินมาซื้อ หาเงินมาซื้อเป็นหน้าที่แค่ ผู้บริโภคแค่นั้นนะครับ ไม่ได้คิดว่าเราจะมาปรุงแต่งหรือทำสินค้าของเราเองได้เลยนะครับ อ้าวพี่น้องคลิปนี้ผมก็สิขอจบไว้เท่านี้นะครับ ฝากด้วยนะครับช่องนี่แหละ ไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์หรือว่าติดตามนะครับ ช่อง YouTube ผมได้นะครับ ก็ทำดินปลูกนี่แหละนะครับ หลักๆนะครับ แล้วก็ตอนเช้าก็จะมาเล่ามาพูดคุยกับ เอฟ ซี นะครับ อ่าแนะนำแล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆนะครับ ให้กับ เอฟ ซี ได้ฟังนะครับ ถูกไม่ถูกยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ